ใช่ไหมลูก ฮะ ขี้โม้ไหมลูกอ่ะ ฮะ โม้ให้พ่อฟัง แม่เขาเลี้ยงยังไง แม่เขาเลี้ยงยังไง เลี้ยงบูบูเหรอลูก ฮะ เลี้ยงยังไง ฮะ ยังไงอีก แล้วยังไงอีก มาฟ้องพ่อเนาะ เนาะ แม่ชอบแกล้งเนาะ เขาแกล้งไหม แม่แกล้งไหมลูก หืม แม่แกล้งหนูไหม ไม่แกล้งเหรอ ไม่แกล้ง โอ้โห ใส่อารมณ์ เหรอ ใส่อารมณ์เหรอลูก ใส่อารมณ์ใหญ่เลย <laughs> ทำไม ฮะ ชอบดุไหม ไม่รู้ เนาะ เห็นไหมลูก ฮะ ดุ เออ ฮะ โอ้ใส่อารมณ์ด้วยแต่ลูก ฮะ อือฮะ <laughs> ครับ แล้วยังไงอีกลูก หืม หืม ยายอะ ฮะ แล้วยายไปไหน ยายไปไหน ฮะ แล้วยายไปเที่ยวไหน ยายไปทุ่ง เหรอ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม